ครับก็สวัสดีต้นคำๆพี่น้อง ลุงทองกะ ขึ้นจากไถแล้วเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ได้2 ไร่คือเก่าพี่น้องไปเรื่อยๆเนาะครับผม นี่ตัววานก่อน4 มือพี่น้องนี่ วานก่อนที่ลุงทองมาวานไว้เนาะยานน้ำมาถ่วมเพราะว่างานเพิ่นตำแห้งพี่น้อง ลุงทองเอาแมคโครมาจกพี่น้องเพิ่นเป็นจอมปลวกใหญ่แห้ง เอาแมคโครมาจกได้50 รถพี่น้องนี่ บ้านนี้ก็งานก็ต่ำกว่าหมู่ลุงทองก็เลยเอาเขามาวานไว้ พี่น้องอาจจะแนมในกล่องบ่เห็นเนาะครับผม แตกนอแล้วพี่น้องนี่ เนาะครับผม ยังเห็นมาเนาะพี่น้อง นี่ แต่ลุงทองก็แนมบ่เห็นคือกันหรอกในกล่องนี่นี่เอามันนี่ มันนี่อาจจะแนมเห็นอยู่ บ่เห็นเนาะครับผม กำลังจะขึ้นพี่น้องกำลังจะผลดินขึ้นมา เนาะครับนี่ความชื้นเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ความชื้นได้ความแห้งก็ได้ เนาะครับเพิ่นเลยเกิดไวพี่น้อง4 มือ 4 มือเพิ่นก็แตกหนอออก ยอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าไวทันใจ คักเติบอยู่ พี่น้อง ดินเหมาะสมกะเขาก็เกิดไวเนาะครับผมก็คงจะบ่ตายแรงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นก็ได้ โปรยมาใส่อยู่นี่เห็นห้อยน้ำเพิ่น ขังอยู่นะพี่น้องขาวๆหมองเพิ่นแห้งไปแล้วละนี่ หมองขาวๆ เพิ่นก็แห้งไปแล้วบัดนี้เขาก็ขึ้นดีพี่น้อง แตกหนองามดีครับเพิ่น ขึ้นดีแห้งพี่น้องเสียดายจะแนมบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะแนมเห็นอยู่ดอกนี่น้อยๆจะดอยจะแดอยู่นะพี่น้อง เนาะครับผม ท้องฟ้ากะสีมืดๆครึมๆแหล่ๆจังไดบุพี่น้องเพิ่นอ้อมไปอยู่พุ่น เนาะครับผม ทั้งตะวันตกทั้งนครราชสีมาเนาะครับผมพี่น้องเพิ่นกะสิตกตลอดเลยเนาะครับผมฟังทางพุ่น ทางบุรีรัมย์เนาะครับผม ทางบ้านลุงทองครับเพราะท่านในนักอีหลีดอกพี่น้อง เนาะครับผมความชื้นกะพอได้พอดีพี่น้องความชื้นสันบานเขานี่พอดีเลยจังลุงทองบานนี่เนาะ โอ้เหมาะสมแห้งเนาะครับผมเหมาะสมแห้ง4 มือมาหอดหามือซ้ำออกนอเลยเนาะครับผมแตกหากออกนอ จังสี่กะทันใจดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งก็คือหญ้า หน้าลุงทองหลายแห้งปีนี้ <laughs> เนาะครับผม หญ้าหน้าลุงทองหลายแห้งกะบ่มีปัญหาดอกเนาะพี่น้องเนาะ หญ้า ธรรมชาติของ ดินเฮาเนาะครับผมดินดีต้องมีหญ้าเนาะครับผม กับประมาณนั้นแหละครับผมพี่น้องเอาบรรยากาศ ค่ำๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะครับผมนี่ ทุ่งนาเนาะครับผม ลุงทองก็จะขอตัวกลับบ้านแล้วครับผมพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกคนนะครับเด้อ สบายดีกันครับ สวัสดีครับผม